ดูจากสถานการณ์แล้วชุยอิงจิ้นอาจจะเรียกค่าเลี้ยงดู
ค่าเลี้ยงดูเหรออยากให้ฉันเลี้ยงเนี่ยนะถ้ากล้าก็ลองดูสิ
เพราะทรัพย์สินกับรายได้ของเธอสูงกว่าเขามากไงคอยดูนะในอนาคตจะมีเคสหย่าร้างที่ผู้หญิงจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับผู้ชายเยอะขึ้น
ฉันไม่สนเรื่องอนาคต แต่ตอนนี้ ชุยอิงจิ้นต้องไม่ได้จากฉันเลยสักแดงต้องไม่ได้สักแดงเดียว
เอาจริงๆแล้วฉันก็ ไม่อยากให้ชุยอิงจิ้นเอาเปรียบเธอหรอกนะแต่ในฐานะทนายฉันอยากให้เธอเตรียมตัวเอาไว้ มันไม่แน่นอนเลยว่าเขาจะยอมไปแต่ตัว
นายไม่มีทางเลือก ชุยอิงจิ้นต้องโดนลงโทษ
แล้วเธอมีหลักฐานอื่นอีกไหม
แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
แค่นี้ไม่พอหรอกเธอมีแค่รูปไม่กี่รูปชุยอิงจิ้นคงจะอธิบายไปอีกอย่างเธอไม่มีพยานบุคคลคลิปเสียงหรือวิดีโอเลยหลักฐานมัดตัวของเขามันน้อยมาก
ถ้าเป็นอย่างนั้น คนไม่ซื่อสัตย์พวกนั้นก็รอดตัวไม่ต้องโดนลงโทษเลยนะสิ
ที่จริงตามกฎหมายแล้วการหาคนผิดมีอยู่2กรณีอย่างแรกสมรสซ้อน
เขาไม่กล้าหรอก
งั้นก็ข้อ2ต้องมีหลักฐานแสดงให้เห็นว่าฝ่ายนั้นผิด และอาศัยอยู่ร่วมกับบุคคลที่3มานานแล้ว ที่ฉันพูดเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ข้อมูลเกี่ยวกับตงเสี่ยวเผิง
ตงเสี่ยวเพิงอายุ 25 ปีลูกชายคนเดียวของตงเทียนหุยประธานบริษัทหมิงตงโฮลดิ้ง ตอน2 ขวบพ่อแท้ๆของเขาหย่ากับตงเทียนหุยตั้งแต่นั้นพวกเขาไม่เคยเจอกันอีกตงเสี่ยวเพิงใช้นามสกุลแม่ หลังจากเรียนจบมหาลัยเขาทำงาน3บริษัทติดต่อกันแล้วก็ลาออกในเวลาไม่ถึง6 เดือนมีบริษัทการค้าอีกที่จดทะเบียนในชื่อเขาแต่ในประวัติบอกว่าบริษัทอยู่ดำเนินการไป ตอนนี้เรามีข้อมูลแค่นี้ค่ะ
ได้ข่าวอะไรจากตำรวจจราจรบ้างไหม
เราไม่มีสิทธิ์เอารูปรถมาแต่พวกเขาบอกชัดเจนว่ารถหรูที่ชนพนักงานส่งอาหารตอนเช้ามืดคือซุปเปอร์คาร์สีขาวที่มีเลขทะเบียนเซี่ยงไฮ้ BT 5788 เจ้าของรถคือตงเสี่ยวเพิง ตงเสี่ยวเพิงเป็นผู้ต้องสงสัยคดีชนแล้วหนีซึ่งปกติเป็นคดีร้ายแรงอยู่แล้วตำรวจแจ้งครอบครัวของเขาแล้วถ้าหากว่าตามตัวเจอก็หวังว่าเขาจะมอบตัวตอนนี้ตำรวจเริ่มสืบสวนและตามหาตงเสี่ยวเพิงเต็มกำลังและตำรวจก็หวังว่าเราจะให้ความร่วมมือช่วยตามหาเขาด้วย
ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้ว ตามหาคนไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุรถชนแล้วหนี นี่คือเคสประชาสัมพันธ์ในสภาวะวิกฤต เพราะงั้น ตงเทียนหุยถึงมาหาเรา เช็คที่ที่ตงเสี่ยวเผิงชอบไปหรือยัง
เขาชอบเล่นเกมครับ ผมไปร้านเน็ตหรูที่เขาชอบและสอบถามมาแล้ว ทุกคนที่นั่นรู้จักเขา เขาดังในฐานะนักเล่นเกมมือฉมัง แต่2 วันนี้ไม่ได้มาเลย
ได้สืบดูความสัมพันธ์อื่นไหม
เขาไม่ค่อยมีเพื่อนมากเท่าไหร่และครอบครัวด้วย ตอนนี้ฉันติดต่อได้แค่3 คน คนแรกคือแม่บ้าน ตั้งแต่เสี่ยวเผิงออกไปเมื่อคืน เขาก็ยังไม่กลับบ้าน เธอไม่รู้เรื่องอื่นนอกเหนือจากนั้น คนที่สองคือคนขับรถของครอบครัว แต่โดนไล่ออกเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน คนที่สามคือเพื่อนสนิทสมัยมหาลัยเขาไปต่างประเทศเมื่อครึ่งปีก่อน ฉันคิดมาตลอดว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกชายในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว น่าจะโอเคอยู่ ฉันจำได้ว่าตอนเรียนประถม เสี่ยวเผิงผอมมากโดนรุ่นพี่รังแกตลอด แม่เข้าไปที่โรงเรียนด้วยความโกรธ แล้วต่อว่าครูใหญ่เละเลย แต่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์พวกเขาเปลี่ยนไปตอนไหน ความสัมพันธ์น่าอึดอัดมากๆเลยล่ะ
พอลูกชายโตแม่ของเขาก็คุมไม่อยู่แล้ว
คุณถึงได้ไม่แต่งงานใช่ไหมะ
ผมไม่อยากแต่งงานก็ไม่ได้แปลว่าผมไม่อยากมีลูกนะ
คุณอยากมีลูกเหรอ
ผมอยากมีลูกหรือไม่มีมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ซะหน่อยนี่ ผมขอเตือนนะเรากำลังทำงานอยู่ อย่าไปนอกเรื่องได้ไหม
ใจแคบชะมัด
ทุกคน เราต้องหาตัวตงเสี่ยวเผิงให้เจอก่อนตำรวจให้ได้ ไม่งั้นเราจะตกเป็นรอง
แต่ตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลยนะคะ
ผมคิดออกแล้วครับ เราใช้ GPS ตามได้นี่